สำหรับหมวดโมสตูดิโอเราไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่ toy หรือของเล่น แต่เรามองว่านี่คือสิ่งที่เราเอา culture มาใส่ไว้ใน product เอามาใส่ไว้ในสไตล์ที่มันเป็นปัจจุบัน เพื่อจะเล่าบางอย่างที่มันจริงจังกว่านั้น แต่มันไม่อยากให้มันน่าเบื่อ art ก็คือศิลปะ toy ก็คือของเล่น มันเป็นคำที่มาชนกันอะไรเงี้ย ดังนั้น art toy มันคือเป็นพูดง่ายๆคือเป็นสินค้าหรือของเล่นที่มันผลิตโดยศิลปะหรือศิลปิน ศิลปะที่มันทำแล้วมันไม่ได้ถูกการเผยแพร่ ส่วนตัวเรามองว่ามันล้มเหลวในเชิงของการสื่อสารกับผู้คนอย่างเงี้ย เราก็เลยค้นพบว่า Product หรือสินค้าที่มันเป็น mass เป็นอะไรที่เข้าถึงคนได้ง่ายขึ้นอ่ะมันสื่อสารกับคนได้เยอะกว่า มันสามารถทำงานได้มากกว่าการที่ต้องเอาคนไปดูในแกลเลอรี่ เพราะว่าเมื่อไหร่เขาซื้อสินค้า เขาซื้อ toy ไปเขาก็อยากจะรู้คอนเซปต์มัน เรื่องราวมันเป็นยังไง หรือว่าแนวคิดเป็นยังไงอะไรเงี้ย ซึ่งมันสามารถเสิร์ฟให้คนดูได้มากกว่า ต้องย้อนไปปี 2018 เราได้โอกาสในงานบางกอกอาร์ตเบียนนาเล่ แล้วก็ตัวภัณฑารักษ์เนี่ยเขาก็ให้พื้นที่เราที่วัดอรุณราชวราราม เราจะเป็นคนชอบใช้ประวัติศาสตร์ ใช้เรื่องเล่าชาวบ้านเอามาพลิกให้กลายเป็นงานศิลปะ เพื่อจะเล่าประวัติศาสตร์ผ่านงาน art คราวนี้งานชิ้นหนึ่งก็จะเป็น Giant Twin Giant Twin ก็จะเป็นประมาณว่ายักษ์ไทยยักษ์จีนตัวติดกันอะไรเงี้ย ก็คือเราก็จะพูดถึงว่าแฝดอินจันเรากำลังเทียบยุคของวัดอรุณที่กำลังกลับมาบูรณะ แล้วก็มีลักษณะของไทยจีนผสมกันคราวนี้ข้อมูลมันเหลือเยอะ เราก็ไม่รู้จะทำไง ก็เลยคิดถึงกาชาปองก็คือไข่สุ่มของญี่ปุ่นที่มันจะมีตัวการ์ตูนเล็กๆอยู่ เราก็เอาพวกข้อมูลทางประวัติศาสตร์เนี้ยมาหยิบมาพูดถึงตัวอับเฉา คราวนี้ไอ้ไข่พวกนี้แหละมันกลายเป็นงานอาร์ต ก็จะมี QR code นะว่าตัวนี้อยู่ตรงไหนแล้วให้เดินไปที่วัด แล้วก็จะไปเจอตัวจริง แล้วก็เอาของจริงไปถ่ายเป็นไวรัลกันอะไรเงี้ยคราวนี้ตอนนั้นได้รับกระแสตอบรับดีมาก มันเหมือนมันเป็นครั้งแรกที่เหมือนเราเอาความเป็นไทยมาเปลี่ยนเป็น toy สำหรับเทคโนโลยีกับ art toy ถ้าเข้าถึงว่าเทคโนโลยีในสายผลิตก่อน ตอนนี้มันก็มีเรื่องของ 3D print ถ้าเป็นอย่างเราสมัยก่อนเราปั้นเสร็จ เราก็ต้องมาทำแม่พิมพ์เองมาหยอดเองหล่อมาเป็นชิ้นอะไรเงี้ย แต่ว่าทุกวันนี้งานเรซินเนี่ยมันสามารถสั่งปริ้นได้เลย ซึ่งมันก็จะลดขั้นตอนของความเป็นช่างเฉพาะตัวค่อนข้างได้เยอะ เทคโนโลยีอีกส่วนหนึ่งก็คือบางครั้ง toy หรือว่า character design บางตัวเนี่ยมันมีฟังก์ชันใช้งานที่เขากำลังเริ่มเพิ่ม เช่นมีไฟ LED ที่ลูกตา มีสามารถรับเสียงโทรศัพท์อะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มมีฟังก์ชันของเทคโนโลยีแบบนี้เอามารวมกันเพราะมันเป็นยุคสมัยของการผสมเนาะ เทรนด์ art toy ในความคิดเห็นของผมนะฮะผมคิดว่ามันอาจจะถึงเวลาที่การ์ตูนในทีวีมันกลายเป็นของเอามาตั้งตามบ้านได้ ดังนั้นจะเห็นเทรนด์ของการเอาลายเส้นลิขสิทธิ์ยุค 90 นะกลับมา ผมมองว่าความจริงมันเป็น character design ที่มันกำลังเบ่งบานเลยนะยุคทองของเขาแหละ ตอนนี้ที่พระจอมเกล้าลาดกระบังเองก็มีหลายสาขาแหละที่เริ่มให้ความสนใจ แล้วก็เปิดเป็นเริ่มเป็นหลักสูตร อาจารย์หลาย ๆ คนที่เริ่มมาสนใจเรื่องนี้มากขึ้น ซึ่งตอนนี้พระจอมเกล้าก็ขยับตัวแล้วในเรื่องของ Art Toy ครับ ที่หมดโม่สตูดิโอตอนนี้เรามี product เราจะเป็นสินค้าปล่อยออกไปปีละประมาณเซต2เซตอะไรเงี้ยก็คือมันก็ยังอยู่ที่ BACC หอศิลป์กรุงเทพแล้วก็มิวเซียมสยาม มีอะไรก็ติดต่อผ่านเพจหมดโม่สตูดิโอเข้ามาได้เนาะใน Facebook